สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Insight ช่องที่พาคุณอัปเดตทุกเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ รถหรูรถสปอร์ตและเทคโนโลยียานยนต์จากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาไปชมสุดยอดรถสปอร์ตในตำนานจากแดนปลาดิบที่หลายคนรอคอยกันมาอย่างยาวนาน กับการกลับมาอีกครั้งของ Nissan GT-R ปี 2025 ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ทันสมัยกว่าเดิมทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยี Nissan GT-R 2025 ยังคงไว้ซึ่งเสน่ห์ของความดิบเถื่อนแรงและแม่นยำที่เป็นเอกลักษณ์ของรถสปอร์ตตระกูลนี้ แต่สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาคือความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัย ที่ผสมผสานกับจิตวิญญาณของ GT-R ได้อย่างลงตัวภายนอกของตัวรถถูกปรับโฉมใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยวและดุดันยิ่งขึ้น ไฟหน้าแบบ LED ทรงเรียวพร้อมไฟ Daytime Running Light แบบใหม่กระจังหน้าทรง V Motion แบบปรับปรุงใหม่ช่วยให้ลู่ลมยิ่งขึ้น รวมถึงชุดกันชนหน้าและหลังที่เน้นการจัดการอากาศให้ดีขึ้นทุกมิติ ในด้านขุมพลัง GT-R 2025 ยังคงเลือกใช้เครื่องยนต์เบนซิน V6 ขนาด 3.8 ลิตรทวินเทอร์โบที่ถูกจูนใหม่ให้แรงขึ้นกว่าเดิม แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 600 แรงม้า แรงบิดกว่า 650 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์คลัตช์คู่ 6 สปีด และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ ADPESADPS ที่ให้การยึดเกาะที่แม่นยำ และสมดุลทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นสนามแข่งหรือถนนในชีวิตประจำวัน GT-R ใหม่ก็พร้อมตอบสนองได้ทันทีด้วยสมรรถนะระดับซูเปอร์คาร์ ระบบช่วงล่างได้รับการปรับเซตใหม่ด้วยโช้คอัพ Bilstein Damptronic พร้อมระบบกันสะเทือนแบบปรับอัตโนมัติตามสภาพถนน การควบคุมพวงมาลัยแม่นยำและน้ำหนักพอดีตามสไตล์รถสปอร์ต ส่วนน้ำหนักของตัวรถนั้นยังคงรักษาระดับที่เหมาะสมด้วยการใช้วัสดุอลูมิเนียมและคาร์บอนไฟเบอร์เข้ามาช่วยลดน้ำหนัก พร้อมเพิ่มความแข็งแรงและสมรรถนะในระดับสูงสุด ภายในห้องโดยสารของ GT-R 2025 เน้นการตกแต่งแบบสปอร์ตหรูวัสดุภายในใช้หนังแท้และอัลกันตาราพร้อมตะเข็บเอนได้แบบพรีเมียม พวงมาลัยสปอร์ตทรง V-shape พร้อมแป้น paddle shift เบาะนั่งแบบ bucket seat ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ช่วยให้กระชับและรองรับแรง G ได้ดีในยามเข้าโค้งจังหวะแรง นอกจากนี้ยังมีหน้าจอมิดขนาด 12.3 นิ้วแบบใหม่พร้อมระบบแสดงข้อมูลการขับขี่เช่น G-Force แรงบิดการกระจายแรงขับเคลื่อนและเวลาต่อรอบแบบเรียลไทม์ ระบบ Infotainment มาพร้อมหน้าจอสัมผัสกลางขนาด 10 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทาง Navigation ที่แม่นยำและปรับปรุงใหม่ให้ใช้งานง่ายขึ้น ระบบเครื่องเสียงระดับพรีเมียมจาก Bose ช่วยเติมเต็มประสบการณ์การขับขี่ด้วยเสียงที่คมชัดและทรงพลัง เบาะนั่งหลังยังคงมีอยู่แต่ถูกออกแบบให้เหมาะกับการใช้งานระยะสั้นเพื่อคงสไตล์ของ GT-R GT-R รุ่นใหม่นี้ยังมาพร้อมระบบความปลอดภัยและผู้ช่วยการขับขี่มากมาย เช่นระบบเตือนมุมอับระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบกล้องรอบคันพร้อมโหมด Track Mode ที่สามารถปรับการตั้งค่าระบบขับเคลื่อนช่วงล่าง และการส่งกำลังให้เหมาะสมกับการขับในสนามแข่ง โดยยังคงความสะดวกสบายไว้เมื่อใช้งานในชีวิตประจำวัน หนึ่งในจุดเด่นที่หลายคนชื่นชมคือเสียงเครื่องยนต์ของ GT-R ที่ยังคงความเข้มข้นเสียงท่อที่ดุดันยามเร่งเครื่อง และการตอบสนองที่รวดเร็วเกินคาดทำให้ GT-R ยังคงรักษาชื่อเสียง Godzilla ไว้ได้อย่างสมศักดิ์ศรี Nissan GT-R 2025 ไม่ได้เปลี่ยนเพื่อให้ดูแปลกตา แต่เปลี่ยนเพื่อพัฒนาในทุกจุดที่แฟนๆ เรียกร้องไม่ว่าจะเป็นการตอบสนองที่ดีขึ้น เทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้นหรือความสบายที่ไม่เคยมีในรุ่นก่อน และทั้งหมดนี้รวมอยู่ในรูปลักษณ์ที่ยังคงความดุดันและทรงพลังในแบบ GTR ที่เราคุ้นเคย ใครที่เป็นแฟน Nissan GT-R หรือกำลังมองหารถสปอร์ตที่สามารถใช้งานได้ทั้งบนถนนและในสนามแข่ง บอกเลยว่ารุ่นนี้ไม่ควรพลาดครับ นี่คือรถที่ผสมผสานความเป็นตำนานเข้ากับเทคโนโลยีแห่งอนาคตได้อย่างลงตัว หากคุณชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามช่อง Car Insight ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่รุ่นต่อไปที่เราจะนำมาอัปเดตให้คุณก่อนใคร ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ